นี่ครับสถานีรถไฟนะครับเทลอาวีฟนะครับ ฮานากาวะฮาฮากานาฮาฮากานา เราจะกำลังจะไปขึ้นรถไฟเนาะเดินทางไป ที่เมืองไคฟานะครับเป้าหมายของเราครับ นี่ครับให้เบิ่งบรรยากาศครับ เดี๋ยวผมบ่มีการสำหรับขึ้นรถไฟเดี๋ยวผมจะไปซื้อเอานะครับ ว่ามันจะมีวิธีการแบบใดเดี๋ยวไปเบิ่งกันนะครับ ก่อนขึ้นรถก็จะมีการตรวจสัมภาระอย่างละเอียดนะครับ ทุกคน นะครับทั้งกระเป๋าตังค์ทั้งโทรศัพท์ตรวจเบิดทุกอย่าง ชโลม
เติมเงินตู้เพิ่นบ่
นี่เติมนี่ก็ได้แล้วครับ
คือหมายความว่าไงเวลา ไปเติมเงินบ่
ตู้นั่นเขาสิซื้อการ์ดหนึ่งการ์ดคล้ายๆของเขาเนี่ยเห็นบ่มันจะเป็น
อ๋อ
QR code เข้า QR code เนี่ยแฟน
อ๋อที่เฮานี่ต้องเข้าไปซื้อนี่
แม่น
ที่สำหรับคนบ่มีการ์ด
แม่นสำหรับคนที่บ่มีราคา
เออถ้าคนมีการ์ดนี่คือแตะได้เลย
แม่น
โอเคเดี๋ยวไปซื้อเนาะ
ถามเขาจะเอา
โอเค ไปไสก่อนไฮฟ้าบ่
ไฟฟ้า
โอเค שלום.
שלום.
אני רוצהไฮฟา
כן, כרגע במכונה או שתחכה קצת? זה עושה הפעלה.
เยน คือเราไม่มีการ์ดเราก็มาซื้อที่นี่ครับ 30 30 30 เชเกลนะครับ ไปที่ไฮฟา
ได้แล้วได้แล้ว รอก่อนรอคอนเทนต์เดี๋ยวก่อน เอาเบิร์ดเย็บทุกกัน
ครับได้มาแล้วครับ
ללוד כיוון אחד, 11:30.
ราคาก็ประมาณ 30 นะครับ 30 เชค
Have a nice day.
โอเคนะครับ มีการ์ดนะครับ ทีนี้เราจะไปดูวิธีการเติมเงินของบัตรเนาะวิธีการเติมเงินของบัตรเนาะ
แม่นแต่เขาบ่มีเงินอยู่ในบัตร
ถ้าเราไม่มีเงินที่บัตรเราจะมาดูวิธีการเติมเงินนะครับ ไปให้พรีเซนเตอร์ของเราสาธิตให้เบิ่งนะครับ
บ่แม่น นั่นมันซื้อบัตรอันตัว
A4 A4 yes.
มาเลยมันวิ่งมองหยอดเงินนี่นะมันให้เครดิต
อันนี้ซองยังจ้ะ
เอาบัตรวางดิ
โอ้บัตรวาง
มันต้องเสียบการ์ดไงตัวนี้ นะเห็นบ่
อันนี้บ่แม่นอันนี้ตู้
มันต้องมี
ตู้ซื้อบัตรที่เล็กหน่อยเขาจะเอามาหลายคนจะมีบัตรเดียว
อ๋อ
มันไม่มองเงินใส่เงินใส่ใส่
บ่มี ก็เป็นหยังขาเดียวเขาก็ไปเติมพุ่น
ถ้าบ่มีเดี๋ยวเราจะค่อยซื้อกลับมาที่ห้องก็ได้โอเคครับยังตู้ยังไม่พร้อมนะครับผม ตู้ยังไม่พร้อมนะครับ ตู้ยังไม่พร้อมโอเค เดี๋ยวค่อยมาดูกันใหม่เนาะนะครับโอเคนะครับ เราเข้าไปวิธีการนะครับ
คนต่อคนคนละใบเท่านั้น
คนละใบเท่านั้นนะปึ๊บติกาแตะปั๊บ
อ๋อของงาน
ข้างบนพอเฮาดิ จัง QR code จังสิเด้ จัง QR code ดิ
มันก็โก้กล้องข้างล่าง
อ๋อตรงนี้นะครับ โอเค ผ่านเข้ามาแล้วนะครับป้ายนะครับ ถือว่าโอเค เราสามารถไปขึ้นรถไฟได้นะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับ คนอยู่ข้างในก็เยอะเยอะแยะนะครับ เป็นบรรยากาศที่ไม่ค่อยมีใครได้เห็นเนาะนะครับผมก็จะมา ทำให้ดู เผื่อใครที่ยังไม่เคยมาก็อาจจะได้ดูแล้วก็ นะครับอาจจะ สิได้ มีแบบในการเบิงนะครับสิบ่ได้งงนะครับ ไม่ได้ยากเลยนะครับไม่ได้ยากเลย ภาษาเราไม่จำเป็นต้องเป็นก็ได้นะครับ นิดหน่อย มันก็จะมีบอกนะครับว่าจะไปไหนไปไหน
באר שבע
ไปที่สนามบินก็มีนะครับ
בתחנות לוד,
ก็จะมี
יבנה מזרח, אשדוד, אשקלון, שדרות, נתיבות, באר שבע צפון ובאר שבע מרכז, רציף 3. חוזר, רכבת נכנסת אל רציף מספר 3, רכבת לבאר שבע מרכז, תעצור בתחנות לוד, רחובות,
โอเค เราไปกันต่อครับมา เดินลงบันไดด้านขวามือนะครับ
ולבצע החלפת רכבות בתחנת תל אביב סבידור מרכז. חוזר, נוסעים לתחנות בני ברק, פתח תקווה, ראש העין, כפר סבא, הוד השרון, ותחנות רעננה,
ไปถึงขั้นนี้ ก็ได้ขั้นทันน่ะ
נא לעבור לרציף
เฝ้ากับบอกเนาะ
לבצע החלפת רכבות בתחנת
ดูว่าเราจะทันหรือเปล่า
סבידור מרכז.
บอกเปิดอยู่นี่
עמכם
เล่นจวด
ขั้นไหน
คันนี้บ่
ขั้นไหนก็ได้บอก ปิดไปแล้ว
נוסעים לתחנות חולון, בת ים, ראשון לציון, משה דיין, יבנה מערב, אשדוד ואשקלון.
ขั้นไหน
הרכבת תצא מרציף מספר 4, נא לשים לב לרשימת רציף.
มีชั้นสลาที่หนึ่ง
נוסעים מרציף מספר 5, נא לעבור לרציף מספר 4, תודה.
เขาก็108ทางนี้ล่ะ
ร้อยนี่บ่108เออชานชาลาหนึ่งดิ
ยังบ่มาบ่
46อันนั้นที่หนึ่ง ไม่รู้
น่าจะขั้นนี้ออกไปมั้งครับ ดูวิถีชีวิตของคนที่นี่นะครับ ทันสมัยเหมือนกันเด้อนะครับเป็น รถไฟ ความเร็วสูงนะครับบ้านเขา กำลังมาโอ้ เนี่ยครับ ถ้าใครเคยใช้รถไฟฟ้าที่บ้านเราก็น่าจะมีประสบการณ์คล้ายๆกันนะครับ ก็จะมี การซื้อ QR code แล้วก็ เดินทางขึ้นนะครับ คนก็จะขวักไขว่ประมาณนี้เพราะว่ามันเป็นวันทำงานของบ้านเขานะครับ การสัญจรก็คับคั่งพอใช้นะครับพอใช้ได้ โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถไฟกันเนาะอีกแป๊บหนึ่ง
เรือเนี่ยมันจะไป มันใหญ่ขึ้นแต่จะเปิดแบบเปิดตู้ต่อตู้ต่อตู้ ตู้เสียเงินเสียบบัตร
ก็ถามไปนะห้องวันนี้คนหลายๆ แม่นแล้วเนาะ
เราขึ้นชั้นสองเลยครับ ค่อยเห็นบรรยากาศนะครับ มีสองชั้นนะครับ เราเดินทางต่อนะครับ ด้วยรถไฟนี่
ให้ฟ้าสัญลักษณ์คือปลากล้วยครับ
ครับ เริ่มจะขึ้นเหนือเริ่มจะเห็นป่ากล้วยแล้วครับผม นี่ครับ คนก็นั่งเต็ม ไปกันต่อเลยนะครับ